สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับอีสาน พาแซ่บ มื้อนี้ก็พามากิน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า แต่มีไข่มดแดงพร้อมพี่น้อง มันสิเข้ากันบ่ล่ะคะ มันสิเข้ากันบ่พี่น้อง อ้ายขอแบบเผ็ดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะ กินนำกันเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ ว้าย พี่น้อง มาค่ะ สาวน้อยหนึ่ง ขนมจีนสดเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ไข่มดแดงทุกคน เคยกินบ่ค่ะ ขนมจีนซาวใส่ไข่มดแดง เอ้ย ผักหลายๆคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ผักลวกหลายๆคือเก่าค่ะ บอกว่าได้แฮงคักๆพี่น้อง ผักกาดซ้อมพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บๆ พี่น้อง สะออนพี่น้อง อ่อนโอดตัว ดอกผักกาดซ้อม ไข่มดแดงก็เข้ากันอยู่พี่น้องกับขนมจีน ขนมจีนซาวกับไข่มดแดงเข้ากันค่ะ แซ่บอยู่